หญ้าก็ได้ หญ้าขึ้นมากเลยทุกคนเอ้ยแปลงผัก สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาตัดพริกจะไปทำกับข้าวพอดีได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งจะไปต้ม จะไปต้มปลาข้อใส่กับ หมูแดงจะจะไปให้ได้ไปหาหมูแดงมันนี่ฟ้าร้องกึบๆอยู่นี่ อันนี้เป็นพริกช่อฟ้าเนาะ จะตัดหมดเลยเด้นี่ เขาตัดยังไงฮึพริกอันนี้ฮึหักลงบ่ตา เก็บเป็นช่อบ่ มันจะออกอีกไหมฮึถ้าเราตัด ทุกคนไม่ป้ายาไม่เคยปลูกพริกอันนี้ดอกได้ลองดูเนาะเขาบอกว่าพริกช่อฟ้าก็เลยลองเอามาปลูกดูก็ออกเป็นช่อจริงๆอะแหละแต่ไม่รู้ว่าถ้าเราตัดแล้วมันจะออกอีกไหมเนาะ ตัดแบบเนี้ยมันก็จะเป็นหน่วยพริกธรรมดาคือหน่วยพริกเรานี่แหละแต่เขาออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอย่างนี้ กล้องเห็นไหมเห็นไหม เห็นใช่ไหมเป็นช่อใช่ไหมนั่นแหละ แต่พอเวลาเราตัดอ่ะป้ายาก็ไม่เคยเก็บไม่เคยปลูกเนาะเขาเลือกพริกดิบหรือพริกอะไรก็ไม่รู้ป้ายาก็ตัดแต่อันเนี้ยเขาซุกหมดช่อเนี่ยเขาซุกหมดเลยสองสี่หกแปดมีเน่าด้วยอะไรด้วย <laughs> ไม่ใช่ซุกอย่างเดียวเน่าด้วยจ้ะ อืมยิ่งโดนฝนอย่างเงี้ยโอ้ยอะไรก็เน่าหมดบัดทีนี้ ต้องต้องทำเป็นโรงเรือน ทุนอีกทุกคนเลย มันไม่ไหวเนาะ เอาอย่างนี้แหละเอาธรรมชาติเรานี่แหละได้กินก็ได้ป้ายาก็จะตัดเป็นลูกเด้อลูกไหนดิบก็ยังไม่เอา ปล่อยเขาไว้ พริกช่อฟ้า เคยปลูกแต่พริก จินดา พริกใส่ปลารสปลาไหลอ่ะเนี่ย อันนี้พริกช่อฟ้าเราจะเอาแค่ สองช่อก็พอละมั้ง สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองช่อสิบสองหน่วย ช่อละหก ช่อหนึ่งหกช่อหนึ่ง อืม นั่นแหละ เอาตกภาษาไทยทกภาษาหนังสือ <laughs> ช่อหนึ่งหกช่อหนึ่งอืมนั่นแหละ <laughs> ตัดใบเอาก่อนใบงิก เอาอีกไหมเนี่ย พอละมั้งเพชรแล้วเนาะแค่นี้ สิบสองเม็ด สิบสองเม็ดเอาอีกช่อหนึ่งก็ได้ช่อกลาง สิบสองใช่ไหม เอายี่สิบใช่ไหม สามโอ้ยหล่น ไม่ได้เอากรรไกรมาเอามีดมามีดก็โอ้โหคิดทื่อคิดทื่อ มันมีหมดแดงทรายด้วยนะทุกคน ดูแลยากหมดแดงทรายน่ะขึ้นหลายหลายสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด หมด หมดช่อนี่แหละ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเกินเกินก็เอาทางเกินนี่เลยเนาะ เราจะมาลุ้นกันอีกทีว่าเขาจะออกไหมเพราะว่าป้ายาก็ไม่เคยเก็บ ก็ไม่เห็นเขาออกได้ละเนี่ย พริกอื่นเขายังออกดอกไปเรื่อยกึบอันนี้น่ะ พอออกเป็นช่อเราอยู่แค่นี้แหละ อืมเขาจะออกยังไงอยากรู้คือกัน เก็บออกแล้วดูดิจะออกยังไง <laughs> นี่ได้แล้วจ้าสามช่อ ประมาณนี้ สามช่อหนึ่งกำมือพอ ได้แล้วพริกเดี๋ยวเราจะไปเอาตั้งโอ๋ตัดตั้งโอ๋ไปใส่ต้มปลาใส่พริกใส่ต้มปลาไป หา อย่าว่าแต่พริกอย่าว่าแต่อย่าพักอย่างอื่นเลยทุกคนเอ้ยตั้งโอ๋ปะยาก็ไปแล้วนี่ สงสัยจะได้กินรอบเดียวนี่แหละโดนฝน ไม่รู้ฝนเขามีกฎอะไร แต่ว่าถ้าเป็นก็ดินนะอันนี้ไม่ได้ใส่ขี้หมูด้วยนี่ไปเอาดินพื้นเด็ดนี่มาใส่ ยันมันเค็ม ไปแล้วเนี่ยสิตัดได้กินรอบเดียวนี่ละมั้ง โดนฝนละเป็นเลยปกติไม่เป็นนะงามงามตรงโอใหญ่ลงมา ถังนี่ พอโดนฝนปุ๊บ ไปแล้วนี่จะตัดได้กินรอบเดียวนี่แหละทุกคนปยาละเศร้าใจก็พัก ทำไมจะมีพักงามๆถ่ายให้ทุกคนดูล่ะคะนี่เดี๋ยวเราปลูกใหม่ นี่ได้แล้วตั้งโอ๋ ได้แล้วจ้าไปจ้าเดี๋ยวเราจะไปต้มปลากันเนาะจ้าโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้าเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายฝนจะตกจะรีบด้วย เนี่ยผักแพรวงามงามทุกคน